ครับเคน็อคดาวน์ครับอ่าวันนี้ก็ ทำการ รื้อบ้านขึ้นรถนะครับ ไปรถขนส่งสองคันนะ เตรียมจัดส่งลูกค้า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลังนี้เมืองมะขามหวาน เป็นทรงปัญญาหกคูณแปดนะครับ หลังนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท หนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนนะครับ ไม้เนื้อแข็งเต็งประดูแดงครับ ยกสูงนะ ต่อเติมใต้ถุนได้นะครับอย่างนี้ สวยๆเลย เสาสูงนะครับ คนเดินลอดได้รถจอดใต้ถุนได้ อ่า ลอดเสทีหนาครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นครับ ส่งฟรีห้าร้อยกิโลพร้อมระบบไฟนะครับ แล้วก็ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สาม สาม ห้า สาม ห้า ครับ เคน็อคดาวน์กำแพงเพชรครับ โอเคครับ ยังไงฝากติดตามด้วยครับโอเคครับ